ฮึบนี่ สวัสดี baby ปักเป้าที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้แพทก็จะพาทุกคนมารับชมความปั่นของโหมดใหม่ในเกม VALORANT อย่าง Team Deathmatch ขออธิบายเกี่ยวกับโหมดนี้แบบง่ายๆ เพื่อใครยังไม่เคยเล่นหรือเป็นมือใหม่ โหมดนี้ทำมาเพื่อคุณ เพราะ Team Deathmatch เน้นการยิงและการใช้ skill มากกว่าการใช้เทคนิคและกลยุทธ์ในการเอาชนะ เล่นตัวละครอะไรก็ได้ ต้องเล่นเป็นทีม จะเล่นคนเดียวหรือเล่นกับเพื่อนก็ได้ แต่ห้ามเกิน 5 คน โดยที่ทีมไหนทำคะแนนถึง 100 ก่อน ทีมนั้นชนะ ที่สำคัญโหมดนี้ใช้เวลาเล่นไม่ถึง 10 นาทีฆ่าเวลาได้ดีมากๆเลยค่ะ และแน่นอนว่าแพทก็ได้ชวนคนที่ไม่เคยเล่น Team Deathmatch มาลองเล่น Team Deathmatch ครั้งแรก นั่นก็คือพี่ F Pongpitak ค่ะ จะปั่นแค่ไหนไปดูกันเลย สวัสดีครับพี่เอฟ
สวัสดีครับฟู
เมื่อกี้พี่ชนะหรือแพ้อ่ะโอ้ย
<laughs>
ไม่เป็นไรนะพี่เอฟ
หมดใจแล้วไม่ไหวแล้ว
หนูจะพาพี่ไปเล่นโหมดที่ไม่ว่าพี่จะท้อใจมากแค่ไหน พี่จะกลายเป็นคนโหด เพราะว่าในโหมด Team Deathmatch อะไม่ต้องใช้พวกเทคนิคหรือกลยุทธ์ในการเล่นเว้ย พี่แค่เดินออกไปแล้วพี่ก็ยิง easy มาก
โหมดอะไรวะปกติก็เล่นแต่ธรรมดา
เอาพี่ไม่เคยเล่นโหมดนี้หรอ
ไม่
มันเป็นโหมดสำหรับแบบเกมไวอะเพราะว่า VALORANT เวลาเล่นนะโหมดหนึ่งอะบางทีมันก็แบบ
อืม
45 นาทีเอาแต่ Team Deathmatch อะมันเข้ามาเพื่อที่ตอบโจทย์เราว่าเล่นเกม
อ่า
10 นาทีก็เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย เป็นโหมดเกมไว บางทีแบบเล่นใน unrated หรือ rank เงี้ย มันจะมีพวกโหดๆ one shot อะหัวเราเงี้ย ไม่ทันได้ยิงเลย แต่ใน Team Deathmatch อะเราสามารถแบบไปสู้มันได้เลย
เอ๊ะเหมือนเห็น
เพราะว่ามันเกิดใหม่ไวมาก มันไม่ต้องรอนานอะ
แล้วปืนอื่นจะเล่นไงอ่ะ
พี่ต้องกด B ขึ้นมาก่อน stage แรกมันจะเป็นปืนพก
อ๋อ
พี่ก็เลือกเลยปืนพกอันไหน แล้วพี่ก็ไปยิงมันไอ้หนูจะปกป้องพี่ตัวอะโหมดเนี้ยถ้าเกิดว่าใครถึง100ก่อนอะคนนั้นชนะ
อืม
ก็ยิงกันไปเลยอะ100ตัว เอาเลย เฮ้ยมา เออมาดิ เอ
เอ้ย stage สองแล้วว่ะ
อ stage 2กด B เพื่อ up ปืน แต่หนูยังไม่ตายเลยพอดีคนมันโหดอะนะเอ้ย อะไรใกล้ๆ เออ ยิงเพื่อนผมเหรอ เออ เอ้า เนี่ยได้เปลี่ยนปืนละ stage 2ที่สามารถเปลี่ยนปืนได้ มี Stinger Ares Sheriff แล้วแต่ถนัดเลือกได้เลย
เออ
โอ้ย โอ้โห Stinger ไม่ไหววะ <laughs> ผมไม่ไหว เฮ้ย เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนพี่ stage 3เฮ้ย อะไร โอ้โห เฮ้ยแอบลอยเหรอ เฮ้ย ไฟดูโห มาปะ มา ได้เวลาแล้ว โอดูดอ่ะ ไม่ได้ใช้อีกแล้วอ่ะ เฮ้ย โอ้โหสองคนซ้อน พี่เอฟสู้เขา สวยพี่ สวย เฮ้ย เอาว่ะโห พี่เอฟโคตรตึง พี่เอฟไปลุย เออ พี่สวย เอออุ้ยโอ้สวยว่ะพี่เอฟ ปิด job ยิงโหดขนาดนี้ไม่แพ้ได้ไงวะ ถ้าพี่อยากได้ ulti ไวๆอ่ะมันสามารถไปเก็บ orb สีฟ้าๆได้อ่ะเฮ้ยโอ้โหพี่เดินไปแบบนั้นเลยเหรอเอาด้วยดิไปด้วยช่วย support พี่เอฟเอง no หลังมา แก้แค้นสวย อุ้ยมาดิ เฮ้ยสวยอ่ะแล้วผมหมาใส่ใครวะ
เออ
โทษทีมันไม่มีใครให้กัด
กัดโซฟาแม่ง
มันไม่มีใครให้กัดโทษทีเฮ้ยหนูมาช่วยพี่เฮ้ยหนูแก้แค้นให้แล้วพี่เอฟ
<laughs> อุ้ย สวย
มันคือโอ๊ย
คุณบังคับนกได้ไหวไหมนะ
ไม่ต้องห่วงความปลอดภัย อ้าวแล้วใครยิงแพทเมื่อกี้วะ ใครยิงอะคนยิงไปไหนละเฮ้ยแกเองงั้นเหรอ แกเองอย่างนั้นเหรอ
เออ
อ้าวหายไปอีกแล้วเอาไอ้เจ็ด เป็นโหมดเล่นซ่อนหาไปแล้วเหรอ เฮ้ย อันติ เข้าสู่มิติมืด
อันติทำไมวะ ไม่ได้วะนะ
พี่อยากรู้ใช่ไหมว่าหนูอันติทำไม
โอเคสวยครับ
วิพี่เอฟ top frag ของจริง โอ้ยมัวแต่ใช้ของสรุปไม่ได้ยิงเลย
อุ้ยแฟด ไอ้แฟดไอ้แพทไอ้เวน
แบนหมดไม่สนเพื่อนใครอะ ไม่ต้องมิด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  สวยพี่เอฟโคตรโหดอะโคตรอันตราย ไปฮิวให้เพื่อน
โอ้โหแม่งยืนกันเป็นบอยแบนด์เลย
จัดการให้แล้วพี่จัดการให้แล้วพี่ โอ้ยอุ้ยอ้าวแล้วผมโหดไง ฮิวให้พี่เอฟก่อน เอ้าแล้วใครเขามาวางบัง โอ้โหทางขวาทำไมมันเดือดกันจังว่าไม่ต้องเล่นและพอ มันไปแอมพิษที่ไหนวะ โอ้ยนี่ไง นี่ไงแล้ว
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
โอ้โหแม่งชุบมันเป็นตัวล่อกูชัด
ทุกๆการเสียสละชัยชนะจะเกิดไงพี่พอพี่ตายปุ๊บเราได้ victory เลยนะเว้ย เฮ้ย พี่เอฟ MVP รับชมความโหดและความปั่นของแพทกับพี่เอฟกันแล้วชอบช็อตไหนบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปลองเล่น VALORANT Team Deathmatch กันได้นะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพทด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ